สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul นะครับ ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับ กับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีมังกรนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านด้วยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปทุกวันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้ถ้าใครที่เป็นเพื่อนใน Facebook เนี่ยอาจจะพอทราบว่าผมจะค่อนข้างยุ่งมาก เพราะว่าเปิดกิจการใหม่นะครับ เปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็เลยมีการทำบัญชีทำโปรแกรมอะไรค่อนข้างจะยุ่งมากๆนะครับผมเสาร์อาทิตย์ก็เลยอาจจะไม่ได้มาอัดคลิปพี่อากาศเหมือนเดิมแล้วก็งดไลฟ์สดไปหนึ่งสัปดาห์ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับสัปดาห์นี้นะครับไม่น่าพลาดนะครับผมเวลาเดิมหกโมงเย็นนะครับไลฟ์สดดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมนะครับที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปเจอกันได้นะครับผมอาทิตย์นี้คิดว่าไม่น่าจะพลาดแล้วครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกรายวันนะครับผมอันนี้ก็เบี้ยวแล้วก็ค้างเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ยังไงก็จะพยายามทยอยตอบทุกท่านให้หมดนะครับผมเดี๋ยวน่าจะอาทิตย์นี้นี่น่าจะลงตัวแล้วแล้วก็น่าจะกลับมาทำคลิปเปียการ์ดได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากแฟนรายการนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับผมยังไงก็จะพยายามอัดคลิปให้ได้ทุกๆวันดังเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมโดยแบ่งการทำนายออกเป็นสามช่วงเหมือนเดิมนะครับช่วงคนช่วงการงานการเงินและความรักนะครับผมใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมอขอดวงการงาน ของชาวราศีมังกรนะครับผม ประจำเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ สำหรับดวงการงานของชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่อนข้างจะวิ่งหัวหมุนมากพอสมควรกับการงานนะครับค่อนข้างจะมีภาวะของการติดขัดแล้วก็สะดุดกับงานไม่ใช่น้อยเหมือนกันโดยเฉพาะงานเก่านะครับผมงานเก่าที่มันค้างค้างอยู่ค่อนข้างจะก่อปัญหาให้กับชาวราศีมังกร ต้องวิ่งวุ่นหัวหมุนพอสมควรนะครับ งานใหม่ก็มางานเก่าก็ค้างนะผมออกแนวดินพอกหางหมูนะครับผมแล้วก็เคลียร์ไม่เสร็จสักทีนะผมทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะปั่นป่วน แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาไม่ว่าของเก่าของใหม่ อุตลุดวุ่นวายชุลมุนมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเกิดปัญหาเกิดความติดขัดเกิดอะไรต่างๆนานาขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมถือว่าการงานของคุณเอาจริงๆแล้วถือว่าแย่ไหมไม่ได้แย่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะผมแต่ดูท่าทางแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาพร้อมๆกันซะมากกว่านะผมทั้งงานเก่าและงานใหม่เนี่ยทำให้คุณจะต้องแบบว่าวิ่งไปวิ่งมาพอสมควรหรือในบางคนเนี่ยอาจจะต้องไปตามแก้งานนะครับผมไปตามแก้งานที่มันค้างค้างอยู่แล้วก็ไม่เสร็จสักทีนะผมทำให้เกิดปัญหาเนี่ยทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างจะอะไรยังไงครับเกิดความสับสนแล้วก็ไม่ค่อยจะทันเอาซะเลยนะผมเลยบางทีเนี่ยอาจจะโดนสิ่งเก่าๆหรือว่าอาจจะโดนงานเก่าๆเนี่ยที่มาจี้คอหอยคุณและทำให้คุณจะต้องแบบว่าหัวหมุนแล้วก็ปั่นป่วนมากพอสมควรนะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนาก่อนอ่าปลายเดือนพฤษภาก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมและพอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะช่วงต้นเดือนเนี่ยโอ้โหสารพัดสารเพเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะผมแต่ทีนี้งานของคุณจะเริ่มเคลียร์ไปได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้รับงานมากมายขึ้นด้วยนะผมงานเก่างานใหม่งานอะไรต่างๆนานาเข้ามาสารพัดสารเพทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ค่อยจะว่างเอาซะเลยในช่วงนี้นะผมแต่อย่างไรก็ตามภาวะของการติดขัดหรือว่าต้องหมุนไปหมุนมาหรือว่าต้องวิ่งไปทางนู้นทางนี้เนี่ยคุณจะเริ่มโฟมากขึ้นนะครับผมคุณจะเริ่มเห็นช่องทางในความสำเร็จได้ดีมากขึ้นแล้วก็ในบางคนเนี่ยสิ่งที่คุณเริ่มเอาไว้หลายๆทางไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่จะส่งผลดีให้กับชาวราศีมังกรนะผมจะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับการงานได้มากขึ้นในบางคนเนี่ยอาจจะประสบกับการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณจัดการการงานได้เป็นอย่างดีนะผมคุณสามารถที่จะเคลียร์ทั้งงานเก่าเคลียร์ทั้งงานใหม่แล้วก็สามารถเปิดช่องทางใหม่ๆให้ตัวคุณเองได้อีกนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมช่วงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จขั้นสูงมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยช่วงนี้หยิบจับอะไรก็สำเร็จนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการแก้ปัญหาที่ดีของคุณด้วยนะผมคุณสามารถจัดการแก้ได้ทั้งงานเก่าทั้งงานใหม่ทั้งปัญหาอะไรต่างๆที่เข้ามาสำหรับชาวราศีมังกรคุณสามารถจัดการได้อย่างชัดเจนและเด็ดขาดนะผมทำให้ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกค้าหรืออะไรต่างๆให้ความไว้วางใจคุณเป็นอย่างดีแล้วก็อาจจะเสนองานเสนอตำแหน่งให้คุณได้มากขึ้นด้วยนะครับผมถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะผมเปิดเดือนมาค่อนข้างจะดีเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะผมสำหรับการงานนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกแล้วผมมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะนะครับผมอาจจะมีดวงนาลีอุปถัมภ์เลยก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่บทสรุปออกมาในกลางเดือนนี้เป็น The Empress นะผมคุณจะพบกับความสำเร็จแบบยิ่งยวดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมโดยเฉพาะถ้าว่าคุณมีทำธุรกิจที่ต้องไปติดต่อประสานงานกับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับผมหรือแม้กระทั่งเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะครับผมถือว่ามีดวงนาลีอุปถัมภ์นะครับผมแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่นะถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงเลยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมเพราะไพ่ The Empress เนี่ยหมายถึงว่า ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วแถมขึ้นมาคู่กับสิบถ้วยคุณจะมีความสุขกับการทำงานความติดขัดความอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยจะสิ้นสุดลงนะครับผมและคุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยในบางคนเนี่ยอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้ขยับขยายกิจการการงานทำให้คุณเติบโตได้มากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเกณฑ์การงานจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมเป็น ดี เอ็ม Place เลยนะครับในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับผมว่าดวงการงานของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับอ่ะขอดวงการงานของชาวราศีมังกร ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับจะเกิดการตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับผมการตัดสินใจนี้ไม่ใช่การตัดสินใจที่ไม่ดีนะผมอาจจะเป็นการตัดสินใจยื่นข้อเสนอนึกออกไหมครับไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับช่องทางใหม่ๆหรือกระทั่งเกี่ยวกับการเจริญเติบโตใหม่ๆใดๆต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่คุณจะมีการแก้ปัญหาด้วยการใช้คำพูดใช้คารมเป็นอย่างดีแล้วผมช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับพูดอะไรใครก็ค่อนข้างจะเชื่อฟังคุณไปหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าจะเป็นลูกน้องก็ตามนะผมคุณจะมีทั้งพระเดชนะผมแล้วก็ทั้งพระคุณนะครับผมแล้วก็การตัดสินใจอะไรต่างๆนานาของคุณเนี่ยค่อนข้างจะไปเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วผมแต่ว่าจะมีข้อเสนอมาให้คุณนะครับนึกออกไหมครับข้อเสนอเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสนอในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้กระทั่งในการที่จะขยับขยายหรือแม้กระทั่งลูกค้าเนี่ยอาจจะหยิบยื่นข้อเสนอที่มาต้องทำให้คุณคิดพิจารณาเลยนะครับว่าจะเอายังไงต่อนะครับผมแต่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทางไหนนะผมคุณจะมีความเด็ดขาดและคุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดนะครับผมเพราะไพ่บทสรุปออกมาเนี่ยเป็นตัว ดี เอ็ม Place นะครับผมเพียงแต่ว่าไพ่ที่มาตัวขยายความหรือว่าไพ่ประกบเนี่ยจะเป็นตัวไพ่แห่งการตัดสินใจนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมีข้อเสนอครั้งสำคัญที่คุณอาจจะไม่อาจจะปฏิเสธได้เข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็จะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยขยับขยายถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวจะยิ่งชัดเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นข้อเสนอที่ทำให้คุณได้รับการเติบโตที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็คุณจะต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็ฉับไวมากพอสมควรแล้วก็ต้องใช้การเจรจาเอาซะด้วยนะผมอาจจะมีอาจจะเป็นลักษณะของการที่ไปติดต่อลูกค้าใหม่ๆก็เป็นไปได้อะแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้าสาวๆหรือว่าลูกค้าผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะถูกทางของชาวราศีมังกรมากเลยนะครับผมเพราะว่าไพ่ของคุณเป็น ดี เอ็ม เอส อย่างที่บอกนะผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจรจานะครับผมกับเจ้ากับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็ตามนะผมค่อนข้างที่จะส่งผลดีแล้วก็ส่งแรงบวกให้กับชาวราศีมังกรเอามากๆด้วยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมจะมีข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้เข้ามานะครับผมในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูดวงการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างดีกว่านะครับผมดวงการงานเนี่ยจัดว่าเยี่ยมเลยแล้วครับผมสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้มาดูดวงการเงินกันบ้างดีกว่านะครับอ่ะขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีมังกรนะครับผมในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ ขอดวงการเงินนะครับผมของชาวราศีมังกรนะครับผม ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ดวงการเงินนะครับผมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจัดว่ามีปัญหาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าการงานคุณก็ค่อนข้างสะดุดค่อนข้างจะต้องวิ่งชักหน้าไม่ถึงหลังพอสมควรการเงินก็เช่นกันนะครับผมมีเกณฑ์ของการแข่งขันมากพอสมควรเหมือนกันนะทำให้คุณจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ในการแข่งขันในครั้งนี้แต่ถามว่าจะแย่ไหมไม่แย่ครับผมเพราะดวงคุณมีโชคมีดวงทางการเงินเข้ามาสนับสนุนอีกต่างหากครับผมแต่ว่าเข้ามามากก็ออกมากเช่นกันนะครับผมเพราะว่ามีเกณฑ์ของการแข่งขันหรือว่าการลงทุนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะผมไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำทำงานประจำก็ตามนะผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องใช้เงินไปกับอะไรบางอย่างซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่มากพอสมควรแต่ว่าคุณก็มีแจ็คพอตเหมือนกันนะอ่ะคุณได้รับเงินก้อนมาแต่เงินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้หมดไปอย่างรวดเร็วนะผมอาจจะเป็นช่วงที่เงินเข้ามากออกมากนะผมสำหรับชาวราศีมังกรแต่ว่ามีโชคหรือว่ามีดวงมาเกื้อหนุนทำให้คุณไม่ได้เกิดการหรือวิกฤตหรืออะไรต่างๆนานานะผมค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆโดยเฉพาะถ้าผ่านในเดือนมิถุนายนเข้าสู่ผ่านในเดือนพฤษภาคมนะผมพอเข้าสู่ต้นเดือนมิถุนายนมิถุนายนโอ้โหการเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างจะพุ่งเช่นเดียวกับการงานเลยนะผมเป็นสี่ไม้เท้าขึ้นมาคู่กับ The World นะครับผมบางคนอาจจะได้รับเงินจากต่างแดนก็เป็นไปได้นะผมโดยเฉพาะถ้าคุณทำธุรกิจในการนำเข้าหรือส่งออกหรือแม้กระทั่งเล่นหุ้นหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยช่วงนี้การเงินค่อนข้างจะรุ่งค่อนข้างจะลื่นไหลแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากๆแล้วผมและพอเข้าสู่ในเดือนมิถุนายนการเงินก็ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีอีกนะผมอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ที่อะไรที่เกี่ยวกับกฎหมายหรือเกี่ยวกับอะไรที่เป็นอะไรที่เป็นความตรงไปตรงมาหรือความซื่อสัตย์สุจริตนะครับผมอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาทำให้คุณได้รับเงินอย่างเที่ยงธรรมอย่างเป็นธรรมมากๆแล้วครับผมจนทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยทำไมเดือนนี้เนี่ยช่างเป็นเดือนที่พิเศษสำหรับคุณจริงๆนะผมการงานก็รุ่งนะผมการเงินก็จัดว่าดีนะผมแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแล้วก็ทำให้ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาอีกก็เป็นไปได้นะผมโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพวกอ่าพวกทำงานในเครื่องแบบหรือว่าทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับโบนัสแล้วก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจนกระทั่งมาเข้าสู่ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะได้รับเงินที่มากขึ้นอาจจะได้โบนัสมากขึ้นหรืออาจจะได้รับการเพิ่มเงินเดือนเลยก็เป็นไปได้นะผมอาจจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับทั้งการงานและการเงินมีทั้ง The World มีทั้ง Justice ขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้รับเงินตอบแทนอย่างเป็นธรรมนะครับผมหลังจากที่อาจจะมีภาวะของการสะดุดบ้างหมุนบ้างในช่วงปลายเดือนนะผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาแต่พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่รุ่งมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรทั้งการงานและการเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบขยายความให้ต่อนะครับว่าการเงินในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผมโห โอ้โหน่าอิจฉาชาวราศีมังกรไพ่ออกมาค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับผมไพ่คุณนี่ขึ้น The Empress ทั้งในการงานและการเงินดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมากๆแล้วคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วผมก้อนใหญ่แล้วก็อาจจะมาจากนารีก็เป็นไปได้นะผมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็นผู้หญิงหรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ตามผมเข้าทางชาวราศีมังกรในเดือนนี้เลยนะครับเพราะว่าไพ่ The Empress ขึ้นมา ทั้งการงานและการเงินเลยนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภลอยเข้ามาอีกก้อนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าจะต่างกับช่วงปลายเดือนพฤษภาคมคุณไม่มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินก้อนใหญ่นึกออกไหมครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณมีดวงในการที่จะได้รับโชคได้รับลาภแต่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินมากด้วยเช่นกันแต่พอเข้าสู่ช่วงกลางเดือนช่วงต้นเดือนและกลางเดือนมาโอ้ยดวงการเงินค่อนข้างจะรุ่งแบบรุ่งถึงขีดสุดเลยนะมีเกณฑ์จะได้รับจับเงินก้อนใหญ่เลยแล้วผมเงินลอยมาลาภลอยมาเลยจากกลางอากาศเลยแล้วผมมีเกณฑ์จะขยับขยายกิจการและทำให้การเงินของคุณเนี่ยโฟลว์ได้ดีมากขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรทั้งการงานและการเงินเลยนะครับผม โอ้โหไพ่ออกมาค่อนข้างจะสวยมากเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรมาดูดวงความรักกันบ้างดีกว่านะผมดวงการงานการเงินเนี่ยเด่นมากนะผมในเดือนนี้นะในเดือนมิถุนายนมาดูดวงความรักกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าคุณ lucky in game แล้วคุณจะ lucky in love ด้วยหรือเปล่านะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมอขอดวงการอขอดวงความรักของชาวราศีมังกรนะครับผมทั้งคนโสดและคนไม่โสดด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีมังกรนะครับผม ทั้งคนโสดโหดวงความรักของคุณเนี่ย มาดวงความรักเห็นไหมครับพอคุณ lucky in game เนี่ยกลายเป็นว่าความรักไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เอาซะเลยนะผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมอีกแล้วนะการงานการเงินคุณก็ปั่นป่วนความรักคุณยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะผมคนที่ชอบเขาก็ไม่ชอบคุณนะครับผมคนที่คุณไม่ชอบเอากลับมาตามตื้อตามตอแยซะอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ไปเจอใครเนี่ยก็เจอแต่ความไม่ชัดเจนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษทีแล้วผมเอาคนมีคู่ก่อนดีกว่านะครับผมเอาคนมีคู่แล้วก็ค่อยมาดูคนโสดนะครับอ่ะสำหรับคนมีคู่เนี่ยช่วงนี้จะมีเรื่องที่ทำให้เครียดทำให้ค่อนข้างหนักอกหนักใจกับคู่ของคุณมากพอสมควรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณที่อาจจะไปตามตื้อตามจิกเขามากเกินไปมีภาวะที่เกิดความไม่ชัดเจนหรืออะไรต่างๆนานาขึ้นกับคู่รักของคุณก็ตามผมทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องไปตามตื้อตามจิกตามหึงตามหวงและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะสนใจทำตัวลึกลับซับซ้อนเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะครับผมเป็น The Moon ขึ้นมาคู่กับตัวห้าเหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนมีคู่ที่เกิดในเดือนอ่าในอ่าในราศีมังกรเนี่ยจัดว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเอาซะเลยนะผมค่อนข้างจะมีภาวะของการปิดบังซ่อนเร้นนะครับผมทำการอะไรบางอย่างที่ไม่บอกคุณและทำให้คุณค่อนข้างจะคิดมากนะผมหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองแล้วผมอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นกับคนรักคุณก็เป็นไปได้ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะตามมาราวีตามจิกตามหึงตามหวงคุณหนักพอสมควรเลยนะผมแล้วพอเข้าสู่ในช่วงต้นเดือน มิถุนายนนะครับผมถึงแม้ว่าเกณฑ์ความรักของคุณเนี่ยจะมีการอภัยซึ่งกันและกันนะครับผมหลังจากที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำตัวไม่ชัดเจนแต่คุณจะมีลักษณะของการที่เออให้อภัยซึ่งกันและกันนึกออกไหมครับเคลียร์กันเคลียร์ใจกันนะครับผมแต่มันจะมีภาวะของการที่เกิดความไม่มั่นใจนะผมจนในบางคนเนี่ยจะจะคิดเลยนะว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะครับผมมาจุดจัดว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเอาซะเลยนะผมสำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรมีเกณฑ์จะมีปากมีเสียงกันนะแต่ถึงแม้จะมีปากมีเสียงกันเนี่ยมันก็ยังได้รับการอภัยซึ่งกันและกันอยู่นึกออกไหมครับยังมีลักษณะของการเออทะเลาะกันแต่ก็ยังคืนดีกันอยากแต่ในบางวันเนี่ยก็รู้สึกแบบ อยากจะ move on หรืออยากจะตัดใจหรือว่าเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ในเดือนมิถุนายนก็ยังมีภาวะของการที่จะต้องทะเลาะกันเช่นเดิมนะผมแล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะครับผมอาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอ่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำตัวแบบว่าลึกลับซับซ้อนแล้วก็อาจจะมีสาวๆหรือหนุ่มๆเข้ามาพัวพันเยอะเกินไปนะผมทำให้ตัวคุณและคู่ของคุณเนี่ยมีปัญหากันนะครับผมมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมหรือไม่ก็เขาอาจจะทำตัวลึกลับซับซ้อนมากเกินไปหน่อยจนทำให้คุณเบื่อหน่ายนะผมคุณเบื่อหน่ายแล้วก็คิดเลยเลยนะผมว่าจะเอายังไงแล้วก็ค่อนข้างจะมีปากมีเสียงกันมากพอสมควรในเดือนมิถุนาแต่จริงๆสัญญาณเนี่ยมันมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาจนมาต้นเดือนมิถุนาจนกลางเดือนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะดีขึ้นเลยแต่ถามว่าถึงขั้นที่จะเลิกลากันไปไหมยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็จะงองงงแงงแล้วหองแงแหงกันไปตลอดนะผมโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความเจ้าชู้ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ต้องขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้กันพอสมควรเลยนะในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมจัดว่าดวงความรักไม่ค่อยจะสู้ดีเอาเท่าไหร่เลยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าดวงความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมอ่ะขอดวงความรักนะครับของชาวราศีมังกรนะครับผม ในเดือนมิถุนายนโอ้โหเอาจริงๆแล้วนะผมเอาจริงๆถามว่าถึงแม้จะมีคนนู้นคนนี้มาเกาะแกะหรือมาอะไรกับคุณหรือคู่ของคุณแต่จริงๆแล้วถามว่ายังรักกันดีอยู่ไหมยังมีความซื่อสัตย์กันอยู่ไหมมีไพ่ justice ขึ้นมาแปลว่ายังซื่อสัตย์กันดีอยู่นะครับผมอาจจะมีกุ๊กกิ๊กหาเศษหาเลยแต่ว่าไม่นอกลู่นอกทางถึงขั้นแบบว่าไปอะไรอะครับเป็นตัวเป็นตนหรืออะไรต่างๆนานาแน่นอนนะผมยังมีความซื่อสัตย์กันไปอยู่หรือแม้กระทั่งในบางคู่เนี่ยอาจจะคิดมากนั่นแหละครับผมอาจจะคิดมากเกินไปหน่อยแล้วผมเพราะไพ่ของตัว The Moon เนี่ยมันก็หมายความว่าความปิดบังซ่อนเร้นหรือความคิดมากได้เช่นกันแต่ว่าไพ่ประกบมันดันดีนึกออกไหมครับมันดันมี justice มาประกบนะอ่ะเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงอะไรกันก็ตามนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดวงความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยจัดว่ารักกันดีอยู่แล้วผมอ่ะเป็นเป็นประมาณลิ้นกับฟันเลยแล้วผมทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันนึกออกไหมครับทะเลาะกันเดี๋ยวก็ดีกันเอาเดี๋ยวสักพักหนึ่งกลับมาทะเลาะกันใหม่แต่อย่างไรก็ยังรักกันดีอยู่นะเพราะมีไพ่ของตัวของไม้เท้าขึ้นมากำกับเอาซะด้วยนะผมแต่ว่าอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยติดลูกของความมั่นใจตัวเองมากเกินไปหน่อยไม่ค่อยจะยอมอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันมากเกินไปสักนิดนึงแล้วก็บางทีอาจจะไปประกอบกับเรื่องของการที่มีใครมาเกาะแกะหรือทำตัวลึกลับซับซ้อนแล้วก็ทำให้คู่ของคุณเนี่ยหรือตัวของคุณเนี่ยคิดมากเกินไปแล้วก็ทำให้มีปัญหาซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันดีกว่านะครับเพราะดูแล้วเนี่ยดวงความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยคุณค่อนข้างจะรักกันค่อนข้างจะมีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันอยู่แล้วผมเพียงแต่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยละเลยกันและกันไปสักนิดนึงเพราะฉะนั้นใส่ใจกันบ้างยอมกันบ้างก็จะดีมากขึ้นนะครับผมเพราะถึงยังไงเนี่ยก็จะเป็นคู่ที่ตัดกันไม่ขาดนะแล้วผมเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมีไพ่แห่งการอภัยแล้วก็ไพ่แห่งความซื่อสัตย์ขึ้นมาอยู่เพราะฉะนั้นถึงแม้จะทะเลาะอะไรกันถึงแม้อาจจะมีกุ้งมีกิ๊กอะไรต่างๆนานาเพราะว่าไพ่มันมีตัวนี้ขึ้นมากำกับก็แปลว่าอาจจะมีใครมาเกาะแกะคุณหรือคู่ของคุณนั่นแหละครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ยังรักยังซื่อสัตย์กันดีอยู่นะในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม อ่ะต่อไปนะผมมาดูดวงของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับดวงของคนมีคู่นะครับผมก็อย่างที่บอกไอ้สำหรับคนโสดนะครับโทษทีสำหรับคนโสดนะก็อย่างที่บอกนะครับผมคุณไปชอบใครเขาก็ไม่ค่อยจะเล่นด้วยกับคุณเอาซะเลยนะครับผมแล้วก็ไปเจอความรักที่บอกว่ามีการปิดบังซ่อนเร้นหลอกลวงอยู่ตลอดเวลานะผมไปจีบใครไปรักใครเดี๋ยวก็เจอว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วไม่ก็เจอกับคู่แข่งที่มาตามตื้อตามจีบกับคนที่คุณไปอ่าไปจีบหรือไปเข้าใกล้นะผมทำให้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่จะต้องไปตามตื้อตามง้อเขานะครับผมหรือแม้กระทั่งคนที่มาตามจีบคุณก็กลายเป็นคุณไม่ชอบซะอย่างนั้นนะครับผมช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรแล้วผมไปชอบใครเขาไม่ชอบเราแต่คนที่ไม่ชอบเราเนี่ยตามเราซะเหลือเกินนะผมทำให้ค่อนข้างจะผิดหวังอยู่ซ้ำๆเรื่อยไปแล้วผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมถามว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นหรือว่าได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนไหมก็มีเช่นกันนะครับผมแต่มันก็จะเป็นลักษณะที่คุยแล้วก็ยังไม่ได้ถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่นึกออกไหมครับยังเป็นลักษณะที่คุยไปเรื่อยๆแล้วผมยังเป็นลักษณะที่คุยไปเรื่อยๆแล้วก็ดวงความรักเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าจัดไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เลยนะผมมีคนเข้ามานะแต่พอจะไปจริงจังไปลงลึกอะไรกับใครเอาเดี๋ยวไปเจอว่าเขามีเจ้าของอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆอยู่ตลอดนะผมแล้วก็ในเดือนอ่ากลางเดือนก็เช่นกันนะครับผมดวงความรักเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะราบรื่นสักเท่าไหร่เลยนะครับผมแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีมีเข้ามาเรื่อยๆนะผมแต่ไม่เจอปัญหาเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะครับผมอาจจะไปเจอกับเรื่องของการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเขาหรือว่าต้องไปเจอกับการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นนะครับผมทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมามากๆนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่จะคบกับใครหรือเวลาที่อยากจะรักใครนะผมสำหรับชาวราศีมังกรช่วงนี้คุณก็อยากจะหาคนที่เหมือนคุณนะอยากจะหาคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับคุณแต่ก็จะได้แค่เฉียดนะผมได้แค่เฉียดได้แค่เกือบที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จหรือว่าเกือบที่จะได้เจอกับคนที่จริงจังจริงใจนะผมแต่ก็อย่างที่บอกพอจะจริงจังกับใครไปปุ๊บเอาเดี๋ยวเจอเป็นมีเจ้าของบ้างเดี๋ยวเจออะไรต่างๆนานาบ้างทำให้ไม่ค่อยจะสมหวังสักเท่าไหร่เลยนะถือว่าเป็นดวงเป็นเดือนที่ดวงความรักไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับคนโสดนะครับผมอ่ะยังไงก็มีคนเข้ามานะผมแต่ยังไม่ได้โฟกัสกับใครนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับคนโสดที่เกิดในราศีมังกรนะครับอ่ะยังไงเดือนนี้ก็ไปโฟกัสกับการงานการเงินก่อนจะดีกว่านะผมเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะรุ่งถึงรุ่งมากๆการเงินก็ค่อนข้างจะมาดีมากนะผมแต่ดวงความรักเนี่ยค่อนข้างจะอาภัพไปสักหน่อยยังไงไปโฟกัสกับการงานการเงินก่อนจะดีกว่านะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมอ่ะแล้วสำหรับวันนี้วันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีมังกรเพียงเท่านี้นะผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ